สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีไลฟ์สดเอ่ออยู่ในช่องหลักด้วยนะครับเอ่อเป็นเรื่องเกี่ยวกับ กรณีแบบเนี้ยนะครับที่เอ่อหลาย ๆ ท่านนะครับที่จิตตก แล้วก็มีหลายคนเนี่ยที่ยังไม่เข้าใจเราแล้วจะไปแจ้งความนะฮะ ผมเอ่อไม่แน่ใจนะครับว่าเอ่อจะเป็นเพื่อนญาติพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่นะครับ ที่เอ่อมีการทักมาหาเรานะครับ หรือมีการโทรมาหาเรานะครับว่า เฮ้ยถ้าเป็นกรณีแบบเนี้ยคุณเนี่ยเอาชื่อเราเนี่ยไปค้ำประกันไปยุ่งเกี่ยวกับพวกแอปเงินกู้ สินเชื่ออะไรต่างๆ แล้วเนี่ย ทำให้เราเนี่ยเดือดร้อน จะมีการแจ้งความ หลาย ๆ ท่านเนี่ยเจอแบบนี้นะนะครับ ผมเจอมาประมาณ หกเจ็ด เคสนะครับ วันนี้ก็มีไลฟ์สดก็พูดเรื่องนี้กันนะหลาย ๆ ท่านก็เอ่อมีเจอบ้างนะครับ หลาย ๆ ท่านก็เอ่อมีผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับ เราก็ได้พูดคุยกันนะครับเอ่อเป็นการปรึกษามากกว่านะครับ ใครที่เจอกรณีเคสแบบนี้นะครับ ก็ฟังไว้แล้วกันนะฮะ คือหลาย ๆ ท่านเนี่ยที่ผ่านปัญหานี้ได้แล้วนะครับ แล้วก็มาแชร์กัน ไม่มีใครนะครับที่จะเอาชื่อใครไปค้ำประกันกันได้นะครับ ก็อย่างที่เราทราบดี แต่คนอื่นเขาไม่ทราบ คือคนรอบข้างเนี่ย ไม่เข้าใจเราแน่นอนนะฮะในเคสแบบนี้นะ แล้วจะไปแจ้งความ หาว่าเราเนี่ยเอาชื่อเขาไปค้ำประกัน ไปยุ่งเกี่ยวกับพวกแอปเงินกู้นะฮะตัวเรารู้เองดี ตัวเราทราบเองดีว่าเราเนี่ย เฮ้ยไม่ได้ยุ่งเลย แต่ว่ารายชื่อนั้นๆเนี่ย นะฮะที่เอ่อเกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องเนี่ยในเบอร์มือถือเราที่เราเมมไว้เนี่ยโดนหมด ไม่มีใครเขาเอาชื่อเล่น หรือเบอร์โทรเนี่ยไปค้ำประกันกันได้ ฝากแชร์คลิปนี้ไปด้วยละกัน เห็นไหมการค้ำประกันกันเนี่ย มีเต็มที่ไม่เกินสองคนหรอก อย่างที่เราใช้รายชื่ออ้างอิงอะเนาะเวลาเราไปเอ่อสมัครสินเชื่อใดๆก็แล้วแต่ไม่เกินสองคนหรอก แต่เนี่ยในมือถือเราเนี่ย มีกี่เบอร์ ยี่สิบสามสิบเบอร์ แล้วพวกแอปเงินกู้เนี่ยพวกมิจฉาชีพเนี่ย ก็โทรไปหาทุกคนเลยสามสิบเบอร์เนี่ย บอกว่าเราเนี่ยเอาชื่อคนอื่นไปค้ำประกันหมด มันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะฮะที่ใครล่ะโอ้โหจะมาค้ำประกันกันให้เนี่ยโอ้โหสามสิบคนสี่สิบคน ไม่มีทางหรอก นะฮะ เจอการแอบอ้างของพวกแอปเงินกู้นะครับ แล้วก็ทำให้เราจิตตก เพราะว่ากลัวคนอื่นเขาเนี่ย จะมาแจ้งจับ แจ้งความเคสแบบนี้ เขาไม่รับแจ้ง ไม่รับแจ้งนะครับ ก็ยกตัวอย่าง ใครที่โทรหาพวกแอปพวกแอปเงินกู้ใช่ไหมที่โทรหาโทรหาพวกญาติพี่น้องเราเพื่อนฝูงเรานะฮะหรือว่าคนที่ทำงานคนที่รู้จัก แล้วมันทำให้เขาเนี่ยเดือดร้อนนะฮะ รังควานเขา หาว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบ ไปทำแบบเนี้ยให้มันเกิดขึ้นอ่ะเขาก็อยากจะแจ้งความจับเรา จริงๆแจ้งแจ้งจับไม่ได้นะฮะตำรวจไม่รับแจ้งความนะครับเคสแบบเนี้ยตำรวจบอกว่าไปหาคู่กรณีมาดิ ใครโทรหาคุณนะ พวกแอปเงินกู้โทรหาคุณ ก็ไปตามมาฮะไปตามมานะครับเพราะว่าเออจะได้สอบสวนเรื่องราวด้วยให้ปากคำด้วย ถ้าไม่มีคู่กรณีจะไปแจ้งอะไรกันยังไงอ่ะ และถามว่า คู่กรณีที่เป็นแอปเงินกู้อ่ะพวกมิจฉาชีพอ่ะพวกแอปเถื่อนแบบเนี้ยมันอยู่ไหน ไปตามมาให้ได้ก่อน เขาเลยไม่รับแจ้งความแล้วตำรวจทุกวันนี้เขาก็ทราบดีทุกๆสภ.เนี่ยวันนี้ไลฟ์สดกันเนี่ย เห็นว่ามีการไปแจ้งความไปลงบันทึกประจำวันตำรวจให้คำแนะนำดีมาก แทบทุกพื้นที่เลย วันนี้เเป็นของจังหวัดบุรีรัมย์นะเขาก็บอกว่าตำรวจบอกว่าเอ้ยพวกนี้มันเป็นแอปเงินกู้เถื่อนไม่ต้องไปจ่ายไม่ต้องรับสายไม่ต้องสนใจมัน ไม่ต้องสนใจเลยแล้วเขาก็ลงบันทึกประจำวันให้ เนี่ยตำรวจเขาทราบดี ไอ้เคสแบบเนี้ยเจอบ่อยนะครับ ก็บอกว่ามันมันมันแจ้งจับกันไม่ได้ไอ้พวกนี้มันเป็นแอปเงินกู้นะครับ คือต้องอธิบายกันแล้วแหละ นะ อธิบายกันแล้วแหละว่าเฮ้ยเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยมันทำแบบนี้จริงๆลองแชร์คลิปผมไปดิ ตำรวจไม่รับแจ้งความครับนะเพราะเขารู้ว่าพวกเนี้ยมันเป็นแอปเงินกู้เถื่อนพวกต่างด้าวพวกอะไรพวกเนี้ย นะไม่มีคู่กรณี ใครจะให้ปากคำอ่ะก็แอปเงินกู้มันอยู่ไหนอ่ะ ไม่มี <laughs> ไม่มีหรอกมันไม่กล้ามาไม่มีการลงพื้นที่ นะก็ทำใจให้มันสบายๆนะฮะไม่ต้องซีเรียสนะครับไอ้เคสแบบนี้เจอกันบ่อยนะฮะแล้วก็ไม่มีการดำเนินคดีใครได้นะครับไม่มีไม่มีไม่มีนะครับไม่มี